ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้พามาออกหมายเหมือนเดิมครับมายิงหายิงปลานิลหมายเก่าครับต้นเก่ามากับเจ้าโดมครับผม
สวัสดีครับ
มีน้าท่านหนึ่งมาแล้วครับนนรถจอดหกล้อ <laughs> หกล้อมาเลย เนี่ยครับเดี๋ยวจะพาไป หมายที่ผมทำคลิปมาเนี่ยรอบนี้รอบที่ห้าครับผม หมายนี้ต้องมีเรือนะครับถ้าเกิดไม่มีเรือเข้าไม่ได้ครับผมน้ำยังเยอะอยู่ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเดี๋ยวผมเอาของลงก่อนสายแล้วครับวันนี้ ไปครับ ครับท่านผู้ชมผมได้มาถึงต้นแล้วครับ ต้นประจำเลยครับต้นนี้รอบที่ห้าแล้วครับจะเพิ่งเบื่อกันด้วยครับท่านผู้ชม ต้นนี้เป็นรอบที่ห้ารอบนี้แล้ว สี่รอบที่ผ่านมาปลาเข้าดีครับแต่ไม่รู้รอบที่ห้ารอบนี้จะเข้าหรือเปล่าแต่น้ำลดลงไปเยอะครับวันนี้ ธรรมดา เมื่อคลิปก่อนผมมาเนี่ยครับมันท่วมเกือบถึงลูกปาล์มเลยนะอันนี้มันโอ้โหลดไปเป็น จะเป็นแขนเลยครับ น้ำยุบเยอะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ อย่าลืมนะครับคนไหนเข้ามารับชมใหม่ฝากติดตามเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ คนไหนที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ ออกมาสายนะครับวันนี้ เพิ่งจะหยอดน้ำกรดเสร็จ หยอดน้ำกรดหยอดขี้ยางเสร็จก็เลยออกมาเลยวันนี้ ตอนบ่ายก็กลับไปตัดไปกรีดอีกแล้วครับถ้าเกิดฝนไม่ไม่ตก ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะมีตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่า แต่น้ำยุบเยอะเลยวันนี้ไม่ได้เอาเรือไว้ด้วยให้ไอ้เจ้าโดมมันเอาเรือไปวันนี้ เสียงปลาท่านผู้ชม น่าจะเป็นปลาชะโดครับ มันไล่กัดลูกปลา ไปครับไปลุ้นกัน มาแล้วท่านผู้ชมตัวแรกครับปลานิลครับปลานิล โดนไหมนะ กำลังจะลงพอดี พลาดแล้วท่านผู้ชม ตัวแรกก็พลาดเลยโอ้ ปลากำลังลงครับ พลาดแล้วท่านผู้ชมตัวแรก มานมานอนี่ มาแล้วครับมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันขึ้นในสุดกันครับ โดนครับตัวนี้ ไม่ให้พลาดอีกแล้วแหละมาแล้วครับ ยิงทีที่สอง ทีแรกพลาดไปครับ ว้าวไซส์ดีเลยครับผม แดงแดงมาเลยแดงแดงมาเลย มาแล้วครับตัวแรกของเรา โลกว่าครับตัวนี้ โอ้ย โลสาม โดยสายตานะครับ ฝากติดตามเลยครับมาแล้วตัวแรก แหกหมาน <laughs> ยังหมานอยู่ทีแรกยิงไม่โดนทีสองไม่ให้พลาดแล้วครับ ฝากติดตามเลยครับ ยิงยากครับท่านผู้ชมแบบนี้ โดนครับ โดนครับผม มันหันแนวสันหลังให้มันยิงยากครับ มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งครับท่านผู้ชม ครับฝากติดตามผลงานด้วยครับผม ไปครับชมกันต่อ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ครับแดงๆลองดูครับ เอาโดนปลาจริงด้วยครับท่านผู้ชม เห็นแต่แดงๆ โอ้ไซส์ดีเลยครับผมโอ้ยโดนมิน หืม จะได้กินไหมเนี่ย เรือก็ไม่อยู่ด้วยท่านผู้ชม หมิ่นไหมนะ เฮ้ยไม่หมิ่นหรอกครับมันร้อยสายมั้งเนี่ย มาทั้งกอเลย เห็นแต่แดงๆใต้น้ำครับ มาทั้งกอเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมหาวิธีเอาก่อนครับ เป็นโลนะครับนี่ไซส์ดีเลยแหละ มานี่ เดี๋ยวแปดจะได้ผมว่า <laughs> ตัวใหญ่ครับไซส์โลเลยครับตัว เสร็จสิอย่างนี้ เสร็จสิครับได้แล้วครับผมท่านผู้ชม เป็นของเราแบบนี้ ไซส์โลครับผมฝากติดตามเลยครับ เห็นแต่ตัวแดงๆ คู่กันเลย เอาคู่กันเลยครับร้อยสองป่ะเนี่ย ไม่ร้อยแล้วครับสงสัยจะโดนตัวเดียว แหมตกใจหมดคิดว่าแต่ร้อยสองว่าจะฟุกอีก <laughs> เข้าคู่เลยครับ สายผมยังกองอยู่ล่างเลยครับอัน <laughs> เส้นหนึ่งมันพันกันครับที่ติดมาตัวเมื่อกี้แหละ สายเสยพันกันมั่วแหลกลานเลยดูท่านผู้ชม จะเอาคืนได้หรือเปล่านี่สายนี่ โอ้ สงสัยคงจะได้ทิ้งครับเส้นนี้ เนี่ยท่านผู้ชมดูพันกันแหลกหมด นี่ครับตัวปลา ฝากติดตามเลยครับ โดนครับผม อ๋อวิ่ง ปลามันล่องผ่านครับ มันล่องผ่านไปผ่านมา ยังแก้สายอันนี้ไม่สำเร็จเลยกำลังนั่งแก้อยู่ พันกันเหมือนกับอะไรเลยดูท่านผู้ชมกอง ดูครับ โอ้จะได้สายใหม่ๆ นี่ครับ ฝากติดตามด้วยครับอีกหนึ่งแต้ม สวยๆ เข้าอีกแล้วท่านผู้ชมเพิ่งปลดปลาเสร็จ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอลูกดอกก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อน มันหันหลังครับ เอาตัวนี้ดีกว่าสามตัวเลยครับ เอาตัวนี้ก็ได้หันข้างเรียบร้อยครับผม สามตัวเลยครับมันเข้ามาเมื่อกี้ นี่ครับผม ฝากติดตามนะครับ แต้มสวยๆอีกหนึ่ง นู่นท่านผู้ชมด้วยมันหนีที่ไหนอะ เดี๋ยวดิ รอยลึกๆครับ วิ่งปู๊ดเรียบร้อย อ๋อ ติดต้นปาล์มอีก เอา เอามาแล้ว เต็มกระบาลเลยครับตัวนี้ ล่องลึกๆครับตัวนี้ ปาล์มจะล่องล่องผ่านไปข้างหลังกอหนามนะครับมันเข้ามันออก นี่ครับ ฝากติดตามนะครับโอ้โอ้เต็มกระบาล เลือด ดูท่านผู้ชมมันมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ผมได้โทรบอกไอ้เจ้าโดมมานั่งอยู่ใกล้ๆนะครับตรงโน้นน้ำแห้ง เดี๋ยวจะเพิ่งไปรอลูกดอกก่อน ห้างเก่ามันน้ำแห้งครับหมายเก่ามัน หันหน้าให้ด้วย โดนไหมน่าจะโดนนะ หรือไม่โดน พลาดครับท่านผู้ชม รีบจัด เอาใหม่ครับเอาใหม่ นี่ครับตัวนึง นี่ไงครับตัวหนึ่งโดนครับผม เอาลูกดอกติดไหมเนี่ยโอ้หลุดแล้วครับ เมื่อกี้ หันหน้าให้ยิงไม่ถูก อย่างเงี้ยแหละครับปลาถ้าเกิดมันหันหน้ายิงยากครับ เป้ามันแคบเป้ามันเล็ก <laughs> มันต้องหันข้างครับ เนี่ยท่านผู้ชมหันข้างมันจะเป็นอย่างนี้เรียบร้อยครับกลางเป้าเป๊ะ ฝากติดตามนะครับ โดนครับ มุดละมุดละมุดอีกแล้ว น้ำมันยุบปลามันไม่ค่อยเข้าเหมือน งวดที่แล้วครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ฝากติดตามนะครับไซส์สวยๆ โดนครับ ดึงแรงจริงตัวใหญ่ไง โอ้โตอยู่ครับผม ไซโลไซโล ไซโลครับผมมาอีกหนึ่ง สาย พี อี หลอดนี้ยังสายจะทิ้งเลยเหรอครับพันกันเอาไม่ได้ครับแกะไม่ได้เลย นี่ครับผมท่านผู้ชม โลนิดนิด ประมาณ ประมาณโลสองโลสามครับฝากติดตามเลยครับผมไซส์สวย เจ้าแล้วครับ มันหันหน้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลอยมาหันข้างครับ โดนครับ ปลามันเข้าร่องเดียวครับเมื่อกี้โทรหาเจ้าโดมไอ้โดมนั่งอยู่ใกล้ๆนี่ มันบอกไม่ลอยได้ยิงทีเดียวมันย้ายแล้วครับ น้ำมันยุบ น้ำมันแห้งเยอะครับมันเลย เนี่ยมันเข้าร่องเดียวนะครับเข้าไปป่าน้ำไปบ่อเก่านะครับ เออ ไม่ค่อยร่องเหมือนวันนั้นวันนั้นร่องดีกว่านี้ครับปลา แต่ก็มีมาเรื่อยๆครับไม่เหงาครับผมนี่ครับฝากติดตามนะครับ ลึกมากครับ เอาโดน โดนครับผมโดนอยู่โดนอยู่ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ เก็บหมดครับวันนี้ ไซส์ไม่โตครับท่านผู้ชม สี่ห้าขีดฝากติดตามนะครับ โดนไหมนะ โดนครับผม อ๋อมุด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 ใหญ่ มานี่สิ มาอีกหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม แดดเพิ่งจะเริ่มออกครับนี่ ออกมั่งหายมั่ง ไซส์สวยๆครับฝากติดตามเลยครับผม เข้าข้างหลังครับ อืม อืมอืมโดนครับ อืมติดต้นหนามด้วยท่านผู้ชม โอ้ ฐานแหลก อู้ใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้ติดแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวมัดไว้ก่อนครับเดี๋ยวรอให้เจ้าโดมเอาเรือมาเอาผมกลัวเนื้อมันขาด ไซโลครับตัวนี้ ปลาช่อนครับปลาช่อน ไปไหนเลย ปลาช่อนครับท่านผู้ชม ยิงปลาช่อนครับ แหมมาจิบอยู่ใกล้ วิ่งปูดเลยสาย โตอยู่ครับ อืม ดินแรงจังอะ เดี๋ยวได้แฝนปืนก่อน โอ้เต็มกระบาล เต็มกระบาลเลย ดูท่านผู้ชม โอ้ย สองโลมั้ง อุ้ยใหญ่จัดครับ โอ้ยอ้วนตุ๊บเลยครับ โอ้ สองโลมั้งครับนี่ตัวนี้ ฝากติดตามเลยครับแจ๋ว ปลานิลครับปลานิล เข้าข้างหลังเข้าข้างหลัง โดนครับโดนครับ ไอตัวนั้นยังไม่ได้แปลออกมาเลยครับนะ ไอตัวนี้ยังใส่จะติดมั้งน่ะ โอ้ติดดีแล้วท่านผู้ชม นู่น มันเข้าข้างหลังมันเป็นกอหนามครับ ผมเห็นหลายทีแล้วผมก็อยากจะยิง แต่ยิงมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ยนั่นตัวนี่ตัว เดี๋ยวเอาเรือลงไปเอาครับ มัดไปก่อน เหลือก็กระบอกอีกแค่อันเดียว ไปครับ ติดตามชมกันต่อ ท่านผู้ชมตัวนี้ตัว <laughs> ดึงไปดึงมาหลุดเลยครับตัวนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูไซส์ครับ แต่ตัวแรกที่ติดน่าจะโลได้ครับไอตัวนี้ไม่น่าจะถึง มาแล้วท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็ยิงปลาช่อนใหญ่มาตวงครับเปิดกล้องไม่ทัน นี่ครับผมไซส์สวยๆฝากติดตามด้วยครับ ครับให้เจ้าโดมลงมาเอาปลาให้ครับ ตัวใหญ่ไหมโดม
โอ้ยโลกว่าแล้ว
ตัวใหญ่ครับอู้ โลกว่าครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานด้านบนครับผมเดี๋ยวให้โดมมันเอาปลาตัวนี้ก่อน ครับท่านผู้ชมมาถึงบ้านแล้วครับผมมาสรุปผลงานกันที่บ้านเลยที่อ่างฝนตกด้วยครับเมื่อกี้นี่ ไอ้เจ้าโดมเขาได้กี่ตัว
ตี
ไอ้โดมเขาได้สี่หางครับ <laughs> นี่ครับผมติดใจแต่ตัวนี้ท่านผู้ชม
พันหมีซุ่มผม
<laughs> หาหาไอ้ห้างเก่านี่ครับ สองโลผมว่าถึงไหมเนี่ยกุ้งไหนตะช่างเดี๋ยวผมลองชั่งดูเลย ตัวสีนะเกือบเกือบมั้งเนี่ย โลแปด <laughs> โลแปดขีดครับ อู้ใหญ่จัด นี่ครับมีแต่ไซส์สวยๆมันไม่ค่อยเข้าเหมือนแต่ก่อนแล้วครับน้ำมันยุบเยอะครับผมมันไม่เหมือนตอนที่ว่า ไอ้ น้ำมันขึ้นครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรานหมีด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าก็ไม่รู้จะไปต้นเก่าหรือว่า <laughs> ที่ไหนยังไม่รู้เลยครับปลาไม่ค่อยลอยเลยวันนี้ ไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ
นี่ครับผม